บอกได้คำเดียวครับโคตรฟินครับโฟนตุงฟินสุดๆเลยครับเมื่อวานนี้ครับในงานแถลงข่าวนะครับ Living Legend The Red Devil นะครับที่จัดโดยบริษัท Influence จำกัดนะครับก็ได้มีการเชิญโฟนตุงครับเข้าไปร่วมงานแถลงข่าว ไปเจอกับนักเตะอย่างพอลสโคคนนี้เลยครับเพชฌฆาตหัวเพลิงครับขวัญใจของผมตอนเด็กๆนะครับเช่นเดียวกับนักเตะอีกคนหนึ่งครับมาแพ็คคู่เลยครับในรุ่นเดียวกันครับ Class of 92 อย่างนิกกี้บัตนะครับทั้งสองคนนี้มาให้เราได้เห็นกันตัวเป็นๆนี่คือบรรยากาศในการแถลงข่าวครับมีผู้บริหารของ Influence ครับมาแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็พอลสโคครับกล่าวทักทายกับพี่ๆน้องๆที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวครับเช่นเดียวกับทางนิกกี้บัตแหละครับก็กล่าวทักทายทุกคนบรรยากาศนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วก็ฟินเป็นอย่างยิ่งเลยครับ นี่แหละครับ แล้วก็นี่ครับน้องแนทนะครับดูบอลกับแนทก็มีโอกาสได้ถามพอลสโคนะครับถามโน่นถามนั่นถามนี่ครับก็ถือว่า ฟินมากครับเมื่อวานนี้ครับฟินสุดๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวพอลสโคนะครับเขาจะมีทำกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ถึง 4 กุมภาพันธ์นี้ด้วยเลยครับก็จะมีการเตะบอลนะครับมีการมาดูบอลกับแฟนๆที่สนามท็อปกอล์ฟด้วยนะครับที่บางนาในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่พอลสโคได้รับคำถามจากน้องแนทครับ
Nice to see you, Scholes and Butt.
และนี่ครับ ผมมาถามครับ
Welcome to Thailand.
Thank you.
ผมนะครับพอลสโคคือนักเตะที่ยิงแถว 2 ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แล้วในตำแหน่งเนี้ยในความคิดของพอลสโคครับ คิดว่ามีใครทำได้ดีกว่าคุณไหม นะครับ
เต้นเหรอ
นักเตะที่ยิงแถว 2 ดีที่สุดในชีวิตผมที่ผมดูมาเนี่ยต้องสโคคนเดียว ไม่มีใครดีกว่าสโคเนี่ยคือเบอร์หนึ่งสำหรับผมละ
ใช่ไหม
ลงได้เลยค่ะ
ไปแล้ว
เชิญค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
มีถ่ายรูปให้ไหมพี่
เดี๋ยวถ่ายรูปอีกช็อตหนึ่งนะคะ ต่อได้เลยค่ะ ต่อได้เลยค่ะ
ฮัลโหล ขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะคะท่านไหนเซ็นเสร็จ
บอกได้คำเดียวครับโคตรฟินครับได้ถ่ายรูปกับพอลสโคแล้วก็นิกกี้บัตขอบคุณครับบริษัทอินฟลูออสจำกัดด้วยครับ